ก็กล่าวสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเพิ่มยอด Subscribe ให้กับ YouTube ของตัวเองนะครับหรือยอดไลค์หรือยอดวิวต่างๆนะครับ สามารถเพิ่มยอดไลค์ให้เพจตัวเองได้ด้วยนะครับ เพิ่มยอดกดไลค์ภายใน IG ก็ได้นะครับ เรามาทำความรู้จักกับเว็บไซต์นี้นะครับ เราขอแนะนำเว็บไซต์ Easy Like นะครับ เพิ่มไลค์ง่ายๆกับเรานะครับทำความรู้จักกับ easylike.com นะครับ เว็บ easylike.com คือเว็บสำหรับแลกเปลี่ยนและเพิ่มไลค์หรือ Follow ของโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับ เช่น Facebook Twitter นะครับ Google กับ YouTube นะครับ โดยใช้หลักการคือเข้าไปกดไลค์นะครับเพจของสมาชิก และได้รับเครดิตซึ่งเรียกว่าเหรียญนะครับ เหรียญตัวนี้ก็คือเราจะเอาไปแลกนะครับ แลกกับ sub หรือเป็นยอดวิวนะครับ เราจะไปดูนะฮะวิธีหาเหรียญนะฮะหรือวิธีแบบมันจะมีการซื้อนะครับ การซื้อกับการหาแบบฟรีนะครับจะมีการเติมนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราจะพาไปสมัครสมาชิกกันครับ เลื่อนมาให้สุดแล้วก็กดอันสีเขียวนี้ครับปึ๊บลืมบอกไปนะครับ เพื่อนๆ ถ้าใครอยากเข้ามาใช้งานของเว็บไซต์นี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาสมัครได้เลยนะครับ แล้วก็ กลับไปดูคลิปกันต่อเลย นี่นะฮะมันมาหน้า submit นะครับ เราก็มาอ่านรายละเอียดแล้วก็ตกลงหรือกฎของอันนี้นะฮะเราก็ข้อ1นะครับสมัครสมาชิกไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สมัครฟรีนะฮะ2โปรดเลือก user ที่ไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับ3กด submit นะครับ เมื่อมีข้อความสีเขียวขึ้นแล้วแสดงว่าสมัครผ่านแล้วให้ล็อกอินได้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ ก็ให้เพื่อนๆ หรือไปอ่านเองนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะเราขออธิบายแค่นี้ก่อนนะครับก็ นี่นะครับ เป็นช่องนี้ให้ใส่ user นะฮะที่เราจะล็อกอินเข้าไปนะครับ user ที่เราจะล็อกอินเข้าไปนะครับ ส่วนตัวนี้ก็อีเมลนะฮะก็อีเมล 2 ครั้งนี่ก็รหัสผ่านอีก 2 ครั้งครับ ส่วนตัวนี้นะครับให้เลือกเพศนะฮะเลือกเพศนี่ครับกดตึกเข้าไปเนี่ยก็จะมี man ก็คือผู้ชาย woman ก็คือผู้หญิงนะครับก็ปึ๊บส่วนตัวนี้ก็ให้เลือกประเทศนะครับ ก็ไทยแลนด์อยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องเลือกอะไรนะฮะก็กดตรงนี้นะครับ ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ ก็ไปยืนยันอะไรตามปกติครับ อันนี้ก็ ตรงนี้นะครับจะติ๊กก็ได้ไม่ติ๊กก็ได้นะครับ ยินดีรับข่าวสารจากเว็บไซต์นะครับ ก็สำหรับผมผมไม่ติ๊กนะฮะแล้วกด submit ไปเลยนะครับ เราไปดูในตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่สมัครแล้วนะครับ ส่วนผมสมัครแล้วนะครับ ผมจะไม่กรอกรายละเอียดตรงนี้ให้นะครับ ผมจะแบบล็อกอินให้ดูเลยแล้วกันนะครับนี่ครับกดมาตรงสามเหลี่ยมข้างบนนะครับแล้วกดล็อกอินตรงนี้นะครับ ถ้าใครสมัครแล้วกดล็อกอินเข้าไปนะครับปึ๊บ นี่นะครับ มันจะมี ขึ้นมาให้เรานะครับนี่ ให้กรอกจาก user ที่เราใช้นะฮะผมใช้เป็นตัวนี้นะครับปึ๊บนี่ครับผมใช้แบบสแกนลายนิ้วมือนะครับ นี่นะมันก็จะเด้งเข้ามาเลยของผมสแกนลายนิ้วมือนี่ไงก็ หน้าของเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้ชื่อเราก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ นี่นะครับเราก็จะมีเมนูกดรับเหรียญเพิ่มนะครับ คือพวกนี้นะครับเราสามารถกดเข้าไปได้นะครับเราก่อนเรากดเข้าไปผมจะขอเลื่อนให้ดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับคุณสามารถเพิ่มไลค์นี่นี่นี่นะครับอันนี้นะครับเป็น ลิงก์นะครับสำหรับแนะนำเพื่อนนะครับ ก็สามารถแนะนำเพื่อนมาให้กดไลค์กด เข้ามาเว็บไซต์ที่เรา กำลังทำอยู่ได้นะครับ ก็ เราจะไปแนะนำขั้นตอนการซื้อเหรียญก่อนเลยครับ ก่อนหาฟรีเราต้องไปแนะนำการซื้อก่อนครับ ซื้อเหรียญไม่ยากครับ ก็มากดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย ตึกเข้ามานะฮะ นี่ครับ ซื้อเหรียญทูนะครับ ซื้อเหรียญทูอย่างนี้ปึ๊บ เราจะมาบอกขั้นตอนการซื้อเหรียญนะฮะแล้วจะบอกว่าต้องใช้ยังไงนะครับ ซื้อเหรียญนะครับ มันจะแล้วเราก็ลองเลื่อนขึ้นมานะครับ นี่ การซื้อเหรียญผ่านบัตร True Money นะครับ เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ มีความปลอดภัยนะครับ และจะได้รับเป็น VIP นะครับ นี่นะครับพอ ซื้อบัตรมาแล้วนะฮะบัตร True Money นะครับ เราสามารถมากรอกตรงนี้ได้นะครับ กรอกเลขตรงนี้นะครับ เราจะมาดูว่ากี่บาทกี่บาทได้กี่เหรียญนะฮะนี่ตรงนี้เลยครับ50 บาทนะฮะช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นนะ50 บาทได้650 เหรียญนะครับ ปกติ 500 นะครับ อันนี้ได้ 650 เหรียญแค่ 50 บาทนะครับ นี่นะครับรายละเอียดตามนี้เลยนะครับ เราจะพูดอย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ ก็เหรียญที่เราได้มานะครับ เราจะมาดูตรงนี้ครับ เหรียญที่เราได้มาเราจะเอาไปใช้ยังไงใช่ไหมใช้ยังไงใช่ไหมครับ เราจะมาตรงเพิ่มเพจเนี่ยเพิ่มเพจตรงนี้ เพิ่มเพจคือตรงนี้ครับปึ๊บ แล้วเราก็จะเลื่อนขึ้นมานะครับ เราจะมาดูตรงนี้นะฮะตรงนี้นี่ขาวๆเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเราก็คลิกตึกหนึ่งนะฮะมันจะขึ้นมานะฮะตรงนี้นะครับ เราก็ต้องเลือกนะครับว่าเราจะเพิ่มอะไรนะครับ เลื่อนขึ้นมาข้างล่างสุดมันจะเพิ่มแบบ YouTube Subscriber นะฮะแล้วก็นี่ติ๊กตึ๊บเข้าไปแล้วก็กดเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะแบบลิงก์ให้วางลิงก์ YouTube ของเรานะครับ เพื่อน ลิงก์ YouTube ของเราคืออะไรนะฮะผมขอตัดไปหน้า YouTube ผมนะครับ นี่นะครับพอเรากดเข้ามาในหน้าของ YouTube แล้วนะครับ เรากดมาที่แบบโปรไฟล์ของตัวเองนะครับ กดมาที่โปรไฟล์ของตัวเอง แล้วกดมาที่ช่องของคุณนะครับ นี่ช่องของคุณจะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็กดตรงสามเหลี่ยมข้างบนนะครับ กดตรงสามเหลี่ยมข้างบนนี่แล้วกดแชร์ กดแชร์ปุ๊บเราก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ เราจะเอาลิงก์ตรงนี้ครับไปวางในช่องตะกี้นะครับ นี่นะครับ พอเรากลับมาแล้วเราจะมาวางลิงก์ตรงนี้นะครับ นี่เรากดปุ๊บแล้วกดวาง วิ่งมานะฮะ ปกตินะครับก็แนะนำนะครับ แนะนำให้นี่ดูจากข้างท้ายข้างล่างมาข้างท้ายสุดมานะครับ นี่เราต้องกดหน้าวงเล็บนี้นะครับ ลบตั้งแต่ทับออกเลยครับลบตั้งแต่ทับออกเลยนะครับลบให้หมดนะครับปึ๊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 บให้มันเหลือแค่นี้นะฮะเพราะมันยาวเกินไประบบจะ ไม่สามารถแบบ ลิงก์ไปหาช่อง YouTube ของเราได้นะครับ เราก็จะมา เลือกจำนวนเหรียญ coin นะครับ ที่เราไปซื้อมาหรือไปแลกมานะครับ เราจะมาตั้งว่าเราจะเอาประมาณ5 coin หรือ 3 2 ก็ได้นะครับ ถ้าแบบยิ่งจำนวนมากนะครับ มันยิ่งจะมาขึ้นมาอันดับต้นๆนะครับ สมมุติผมเรียก5 coin อย่างเงี้ยปุ๊บ จำนวนคลิกต่อวันก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับตอนนี้ผม ตรงนี้นะครับ ผมไม่แนะนำให้กดอะไรนะฮะแล้วกด เพิ่มเพจไปเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะไม่เพิ่มนะครับ เพราะผมทำอยู่แล้วนะครับ เราจะมาดูว่าหาเหรียญฟรีหายังไงนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ กดตรงลีน่าสักครั้งครับปุ๊บ กดลีน่าแล้วครับ นี่มาตรงนี้ใช่ไหมครับเราไม่ต้องกดลีน่าก็ได้นะครับ ปกติเรามาคลิกตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ สมมุติเราจะหาเหรียญจากการดูยอดวิวของคนอื่นนะครับ มาคลิกตรง YouTube ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้เลย YouTube View อย่างเงี้ย สมมุตินะครับ สมมุตินะ เราจะมา นี่ดูยอดวิวนะฮะ ดูเนี่ย นี่ coin นะครับ คนอื่นก็เอา coin มาตั้งประมาณ5 coin ต่อ1คลิปนะครับ5 coin ต่อ1คลิปเลย เราจะมาดูนี่ครับ ดูเขียวๆนะครับ มาดู ปุ๊บ แล้วก็คลิกเข้ามาแล้วเราจะก็มารอนะครับ แล้วกดดูนี่นะครับ
ต่อไปนะครับเราจะมาดูเวลาข้างล่างนะครับ และ รอนะครับ รอเวลาจนถึง 35 วินาทีครับ ถึงจะกดข้ามได้นะครับ ถึงจะได้เหรียญนะครับ ให้เพื่อนๆรอจนถึง 35 วินาทีนะครับ แล้วค่อยกดข้ามนะครับ พอมาถึง 35 วินาทีแล้วนะครับ ให้กดข้ามไปได้เลย
นี่เงินเหรียญโอ้เหรียญนะครับ เหรียญ coin ก็จะเข้ามาเติมตรงนี้ให้เรานะครับ นี่ หรือจะไปแบบอื่นก็ได้นะครับ หรือเราจะไปแลกกับตรง Subscriber นะครับ แลก Subscriber หรือ ดูของ Facebook ก็ได้ฮะไปไลค์เพจในเขานะครับ ไลค์เพจก็จะได้เยอะหน่อยครับ ได้ประมาณ7 coin นะครับ ต่อ1ไลค์นะครับ แล้วก็ วิธีหาเหรียญนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ อยากได้ sub หรือยอดวิวเพิ่มนะฮะแนะนำให้ใช้วิธีนี้ครับ แล้วก็ไป หาเหรียญมา แลกกับยอดวิวยอด sub ได้นะครับ แล้วแต่เราจะตั้งว่าเหรียญ coin เท่าไหร่นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe ให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนขอบคุณครับ